อันนี้อันนี้อย่างบ่าวเอ็ม
หัวเชื้อครับ
หัวเสื้อครับอันนี้หัวเสื้อของเบ็ดฝรั่งเนาะครับเนาะ
ลำบากจังเลย
อันนี้ก็หัวอาหารบ่าวเอ็มได้ผสมไปเรียบร้อยแล้วครับผม นี่เบิ่งหัวเสือ เต็มเลยครับผม
ติด
สูตรของบ่าวเอ็มครับ
อันนี้จะเป็นห้ามครับ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ฮัม
ห้าม
ฮัมฮัมฮัมยูฮัมยี่ห้อยังก็ยูพันครับ
งาม
อ่าอ๋อผู้พันผู้พันยูพัน
ผู้พันผู้พันครับ
<laughs> อันนี้เป็นสูตรของบ่าวเอ็มเขาตกแต่ก่อนนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเขาเสมาเห็ดตกในคลองให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็น
หอมไปจะกินครับหอมไปจะแซ่บแซ่บ ขนมปังครับขนมปังเดืองกันเนี่ย
<laughs> อ๋ออันนี้ขนมปังเรื่องครับผม
บดบดมาแล้วเรียบร้อยครับ
เอออันนี้ลบอันนี้บ่าวเอ็มบอกบดมาเรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือสูตรของบ่าวเอ็มเนาะครับเนาะที่มันตกแต่แต่ก่อนนะครับ ที่มันตกได้โอ้มันตกได้หลายครั้งแต่ก่อนครับ ผมเอา
อันนี้อันนี้ขนมปังเขียวครับเพิ่มให้มันมีสีสัน
ขนมปัง ขนมปังเขียวครับ
อันนี้แห้งหอมกลัวครับ
อืม
กินแค่เข่าเลยครับเนี่ย
<laughs> บ่าวเอ็มบ่าวเอ็มบอกอีกจะได้สิเอาคุกเข่ากันมา <laughs> อ่าเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งวิธีการปั้นนะครับ
เดี๋ยวเอาของปังเขียวใส่เพิ่มเลย
อ่าเอาขนมปังเขียวใส่เพิ่มก่อนครับมีแต่เครื่องมือหากินของบ่าวเอ็มนะครับเนี่ยแนวดักกุ้งก็ยังดักบ่หมดครับเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งครับแนวดักกุ้ง อ่าบ่าวเอ็มผสมก่อน อืมแล้วก็ อันนี้ยาหอม <laughs> หัวเสืออะไรหัวเสือครับหัวเสือ อันนี้หัวเชื้ออ่าบ่าวเอ็มผสมลงไปแล้วครับ เดี๋ยวดูวิธีการปั้นของบ่าวเอ็มครับผม แต่ก่อนบ่าวเอ็มตกนี่ ผมจำได้อยู่ผมไปรับแต่ก่อนนะ
ทาทาให้ตากล้องดูดิเนื้อผิวจะได้หอมมาก อย่าให้เหม็น
ทีนี้บัดบัดนี้ก็คลุกให้มันเข้ากันครับ บ่าวเอ็มมันเลยคลุกโอ้ยหอม
จะคำวะ
แต่ก็ว่า
นี่ ชน
อืม อ่าเอาน้ำใส่หน่อยนึงบ่าวเอ็มว่ามันจังสิ
ดูดะ
กล่องมันมืดปวดหามุมกล่องแจ้งๆก่อน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่าสูตรของบ่าวเอ็ม มันสิติดปลาหยังครับเนาะ
ปลาอะไรกินก็ติดปลานั่นแหละ
ครับ
แต่ริวครับ
โอ้ยผักที่เดียวยังได้ไม่เสือโอ้ยตายแล้วยังไม่ได้ทิมเลยเสือ <laughs> เซ็งได้ป่ะ อ่าบ่าวเอ็มผสมเรียบร้อยแล้วเรามาเบิ่งกันครับว่าสีสันมันเป็นยังไงโอ้เพิ่มเพิ่มสีสันครับสัตว์บ่เนี่ยสัตว์บ่เนี่ยอ๋อเพิ่มสีสันครับอ่าบัดนี้เอาเบ็ดมาปั่นครับ อันนี้เหยื่อปลาหมึก เอาไว้ตีปลาคอครับ
เออ แหละ
เอาไว้ตีปลาเอาไว้ตีปลาคอนี่เหยื่อเหยื่อปลาหมึกของบ่าวเอ็มครับเดี๋ยวสิไปตีปลาคอให้เบิ่งนะครับ อันนี้ตะกร้อ บ่าวเอ็มเดียวลอยเรียบร้อยแล้วตะกร้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้มันจะติดสักกี่หลัง สักกี่ตัวครับ การปั้นสมกับค่าลงทุนบ่ สองพัน บาทเนี่ยครับ สองพัน บาทเนี่ยผมไปซื้อปลานิ่มกินได้บางอย่างหลายตัวเลยครับเนี่ยนะ สองพัน บาท
อยู่ที่ความเร้าใจ
เออมันอยู่ที่ความเร้าใจครับบอกการตกปลา ลงทุน สองพัน บาทบ่าวเอ็มบอกว่าตกไปเถอะตกจนมือด้านจนดากด้านหมดเลยครับนั่งจนดากด้านหมดแล้ว เบ็ดก็บ่พังครับบ่คือเบ็ดที่เฮาสร้างเองเบ็ดเฮาสร้างเองปีเดียวพังแล้วแต่เบ็ด แต่เบ็ดอิตาลีนี่ยาวครับ บ่ใช่เบ็ดฝรั่งนะครับเบ็ดอิตาลี <laughs> เบ็ดฝรั่งมันเซ่ยวะ ครับอันนี้หน่วยโฟมครับอันนี้แพ็คแพ็คเครื่องมือหากินเขาครับทั้งกิบทั้งเบ็ดทั้งตะกัวทั้งทุ่นทั้งหัวอาหารโอ้พร้อมเลยครับ พร้อมครับพร้อม อันนี้ก็โฟมน้ำ โฟมน้ำอันนี้เอาก็เอาไว้ให้มันดูดเข่าเป็นบ่
งาน
ย่ามปลามันดูดมันก็สิไหลเข่าปากปุ๊บอ่าเดี๋ยวแหละ ฟองน้ำ ฝนกำลังตกไหมแล้วครับพี่น้อง เมื่อนี้เข้ามาลุ้นกัน เดี๋ยวถาเบาเอ็มปั่นก่อนครับ ก็จะตกได้คล่องครับคล่องยาวไปพุ่นแหละครับ
ตอนนั้นเข้ามาอีกแล้ว
หลัง
แล้ว
อ๋อเพิ่นเข้ามาเบิ่งสวนเพิ่น ตา
ใคร
พูน รถ เถานอกป่า มื้อนึงมื้อนึงนอกแต่ป่านอกป่าบ่พอไปขี่ขวางทางคนทำมาหากินพร้อม งึดคือกันเว้ย
ไอ้ขี้นั่นไม่ใช่ไม่ใช่แกหรอก เพราะว่ารอบแรกเราไปหัวค่ำไม่มี
อ่า
ไอ้ขี้นั้นมันน่าจะเป็นไอ้พวกถูกยาบ้ามากกว่า
น่าจะเป็นขี้พี่โอ
มีแต่ห้อยมีแต่ห้อยเสพยา เต็มอยู่
น่าจะเป็นขี้พี่โอมากกว่า
ขี่ขี่ขวางทางคนยางพร้อมนะบอยเอ็มว่าบ้าแล้วมันขวางมันวางกับระเบิดเราไม่ให้เราเดินไปเพราะว่าบอยเอ็มว่า หลังที่สองบอยเอ็มกำลังปั่นครับสิตกสองหลังครับเมื่อนี้ครับ สิตกสองหลัง นี่ครับวิธีการปั้นของบ่าวเอ็มครับผมโอ้ย รถปิวหมดแล้ว ฟองน้ำ
บอกว่ามันยังเบิกสื่อไหม
อืมมันเสือไหมบ่าวเอ็มรวยครับ
ด้วยตะเขือครับ
อืม รวยจนไม่มีพระบาทแล้วตัวนี้ครับ บ่าวเอ็มว่าสูตรนี่แหละครับที่ตกอยู่แปดริ้วแต่ก่อนน่ะเบ้ยเอาปลาบหวาดบ่ไหวครับผมก็คิดว่าน้องชายผมเบาเล่นตอนแรก พ่อผมไปรับอีหลี ว่าพี่เอาเอามอเตอร์ไซค์ไปรับหน่อยเพนละว่า ไปรับอีหลีครึ่งกระสอบปุ๋ยแหม่พ่อแม่พี่น้องครึ่งกระสอบปุ๋ยห้าสิบโลครับเรื่องจริงเลยครับตัวนี้ ครับตกอยู่แปดริ้วนะครับตอนนั้นตกอยู่ดงยางกันไปพาดไปเลี้ยงกุ้งตอนนั้นนะครับ สูตรบ่าวเอ็มเนี่ยว่าแม่นธรรมดาเลยครับ แต่ตอนนั้นบ่าวเอ็มไม่ได้ตกได้เบ็ดฝรั่งครับตกด้วยเบ็ดถกธรรมดาครับผมเบ็ดสองหลัง บ่าวเอ็มลงลงบ่อเอาเหยื่อกุ้งไปตกครับตอนนั้นช้อนเหยื่อกุ้งซุ่มหมูตกเบ็ดฝรั่งนี่ผสมทั้งยาผุนยาพี่ผสมทั้งน้ำหงน้ำหอม นางอาปากสะแวเบิ่งบ่าวเอ็มตกอยู่ครับบ่าวเอ็มตกซิดเอาซิดเอาเป็นเป็นหมอช่างเหยียบครับแม่ก็เอามาเฮ็ด แม่ก็เอามาเฮ็ดตากแดด ขายครับ ได้หลายเติบเพื่อกันครับช่วงนั้น แต่นี่เบ็ดฝรั่งของบ่าวเอ็มเขาก็มีสูตรของเขาครับย่ามเขาตกครับ เขาก็มีสูตรของเขาอยู่เขาตกประจำครับผมเพราะว่า ในบรรดาพี่น้องนี่บ่าวเอ็มนี่ตัวเงินตัวทองเลยครับขากินหมานกับหมูครับ
ตรงนั้นเข้าของมือนะผม
<laughs> พอเอ็มบอกว่าตัวเงินตัวทองกับมือจ้ะ เอาครับมาเบิ่งว่าเดี๋ยวบ่าวเอ็มปั่นแล้วฝังเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ฝังโฟมเรียบร้อยแล้วครับ ฝังโฟมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ แต่ส่วนมากบางคนเขาก็ฝังแค่โฟมลอยออกมาหน่อยนึงครับบางคนดูดปุ๊บก็ให้มันไหลเขาปั๊บเลยบ่ให้มันกินเหยื่อจนอิ่มเนาะครับ แต่บ่าวเอ็มเนี่ยฝังมิดเลยครับฝังโฟมมิดเลยครับ สระนี่ คลองนี่บ่แม่นคลองเลี้ยงครับเป็นปลามาจากทงครับผม
มันเป็นปลาอธิษฐานครับ
โอ้
อธิษฐานให้มันติดเบ็ดครับ
หาเบ้า นะครับ เป็นปลามาเป็นปลามา จาก ทงหน้าครับผม ย่ามทงหน้า ย่ามปลามันทงหน้าแรงปลามันก็จะเบินขึ้นสามารถครับ เบิ่งวิธีการสิทธิ์ของบ่าวเอ็มพูนไปสิทธิ์ไปทำพุ่นแนวพุ่น แบบไหนอ๋อ คิดว่าแบบไหนคิดว่าคิดว่าปั่นบ่รถเบ็ดหลุดไปแล้วโอ้ยจะบ่ได้ตกปลาเบ็ดสิหลุดไปแล้ว <laughs> บ่ได้แท้บ่ได้อันนี้เบ็ดฝรั่งเฮ้ยตุ๊บโอ้ยไก่ปวดหอดฟังเลยนะอืม อืมอืม อ๋อสำนั่นพ่อเปิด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 อืม เอาพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็ ถ่าเบิ่งครับ ว่ามันจะมีปฏิกิริยาไงครับผม ว่าสิมี ขั้นใดติดแน่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีปลาอะไรมั่งครับ สองหลังครับสองหลังบ่าวเอ็มตกไปสองหลังครับตอนนี้ เดี๋ยวห้ามมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ บ่าวเอ็มบอกว่าสูตรเนี้ยแน่นอนพี่ เรียกหมามากินกั้งได้เลยว่ะ บ่าวเอ็มปรับปรับรอบอยู่ครับโอเคครับผม เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องอ่าเดี๋ยวห้ามมาถามมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ อ่ะลุย วันนี้เรามาตกปลาในคลองกัน ครับ บ่าวเอ็มซื้อเบ็ดฝรั่งมากครับสองหลังครับผมหมดไปสองพันกว่าบาทเบิ่งเบิ่งมันจะเป็นยังไงครับเอาไว้ไปตีให้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำพวกครับเนาะมันนี่ ครับผม มีหอดเรือแล้วครับเนาะ เดี๋ยวทำรุ่นกัน ว่ามันจะติดปลาอย่างครับ อันนี้ใส่เยอะหยังบ่าวเอ็มผสมอย่างสูตรหยัง
ลำเขียวลำขาวหัวเขียวกล้วยหอม
ลำเขียวลำขาว อืมลำเขียวลำขาว อืม อ่าพ่อแม่พี่น้อง เริ่มตอดแห้งแล้วเริ่มตอดแห้งแล้วครับตอดแล้วครับตอดแล้ว บ่าวเอ็มเอาเรือไปพร้อมครับ ถ้าเกิดลากเบ็ดลงยังไงบ่าวเอ็มเสียเอาตอดแห้งแล้วตอดแห้งแล้วบ่าวเอ็มเสียเอาเรือพายลงไปเอาเลยครับ เพราะว่าบ่าวเอ็มเคยเห็นปลาตัวใหญ่อยู่ครับ บ่ได้ติดกระดิ่งเนาะบ่าวเอ็มบอกว่าลืมซื้อกระดิ่งมากระดิ่งแจ้งเตือน แจ้งเตือนคือจังส่ง YouTube เนี่ยมันตอดปุ๊บ มันก็จะแจ้งเตือนเลยครับ ครับเรามาดูว่าวันนี้เราจะได้ปลากันไหมครับตอดละตอดละครับบ่าวเอ็มบอกว่าตอดอีกจักหน่อยเพื่อพ่อโฟมรุดเข้าปากปุ๊บมันก็จะติดปั๊บครับ เบิ้งครับเบิ้งพ่อพี่น้อง ซ้ายมือครับ หลังซ้ายมือนะครับมันมีอยู่สองหลังครับ หลังซ้ายมือจับตาดูดีๆพ่อแม่พี่น้อง จับเอาแล้วครับตอดแห้งแล้วตอดแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอารุ่นครับรุ่นครับ เอารุ่นรุ่นรุ่นครับเอาเริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆครับแห้งขึ้นเรื่อยๆครับผมเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับว่าเพราะว่ากล้องผมเป็นกล้องมือถือบ่ได้ซูมให้เบิ่งหรอกครับเนาะ มันซูมมันซูมบ่ได้ครับ มันซูมได้อยู่แต่ว่า มันจะกลายเป็นภาพจอหน่อยครับ เอาเอาเอาพ่อแม่พี่น้อง แรงขึ้นเรื่อยๆครับแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ตอดแห้งขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ แห้งขึ้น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 แล้วครับ เอาเอาเอา เอาติดจักเทือเนี่ยติดติล่ะเอาเอาติล่ะบ่าวเอ็มนั่งทาแล้วครับ เฮ้ยกันว่าสิไปตกแถวสะพานตัว บรรยากาศจังซี่นะครับเอาเอาพ่อแม่พี่น้องเอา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  เอาเอาเอาพ่อแม่พี่น้องแห้งแล้วแห้งแล้วบ่าวเอ็มเตรียมจับขั้นเบ็ดแล้วครับเตรียมจับแล้วเตรียมจับแล้วนะครับเตรียมจับแล้วครับเตรียมจับแล้ว โฟมรุดเข้าปากย่ำแดกกับมือนั่นแหละครับ ถ้าเบิ้งครับ เอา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 แล้วครับเริ่มดึงแล้วเริ่มดึงแล้วครับเริ่มตึงแล้วครับมันเริ่มตึงสิตึงแล้ว เอ็นเริ่มตึงแล้วครับเริ่มมันเริ่มดึงไปตึงแล้วเอาเอาเอาพ่อแม่พี่น้องเอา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 ติดยังติดยัง ติดยังบ่าวเอ็มติดยัง เอาเอาละครับบัดนี้เอาละครับต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอ่าบัดนี้ ต่อไปเรื่อยๆครับโฟมเขายัง โฟมไหลเขายังเออเอาครับทั้งตึงทั้งย่อนบัดนี้เดี๋ยวย่อนเดี๋ยวตึงเดี๋ยวย่อนเดี๋ยวตึง ว่าแม่มันติดหรอบ่าวเอ็ม อ๋อบ่าวเอ็มบอกอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยให้มันตึงแบบ ขลาดขั้นเบ็ดไปเลยนะครับ บ่าวเอ็มว่าบ่าวเอ็มเตรียมแล้วครับเตรียมแล้วบ่าวเอ็มเตรียมจับแล้วครับ เอาครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับต่อไปเรื่อยๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แนมพ่อแม่พี่น้องแนมเห็นบ่เส้น แนมบ่เห็นหรอกครับ เอาละเอาละเอาละ เอาอีกนิดอีกนิดอีกนิดเอาตึงอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโฟมบ่เขาหลุดเข้าปากผู้เทือนครับ เอาละเอาละเอาละพ่อแม่พี่น้องปลาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปลาอย่างครับ เอาตึงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องตึงอีกแล้วครับ ลากไปลากมาครับ บ่าวเอ็มบ่ตึงเอ็นแล้วคันตึงเอ็นปุ๊บมันก็สิตอดไปตอดมาก็สิย่อนคือเก่าครับตอนนี้ถ้าถ้าให้ฟองน้ำมันเข้าปากอย่างเดียวครับตัวนี้ครับเอาตึงอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอาตึงอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับเอาละเอาละ เอาละครับ เฮามาลุ้นกัน ว่าจะเป็นปลาอย่างครับ โอ้ โฟมก็จัง ยากเขาจะน้อยเนาะเอาครับพ่อแม่พี่น้องเอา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 ตึงแล้วอืมลากขั้นเบ็ดย่ำเด็กก็ย่ำนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้องเอาปึ๊บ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  เอาเอาตึงอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องอืมก็จัง เอาเขามาลุ้นน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเขามาลุ้นน้ำกันคือยากยากเขาแท้เอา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 ติดยังเขายังเข้าปากยัง ฟงเข้าปากยัง เอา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 บ่าวเอ็มว่าหนักๆมันแม่นบ่มันติดยัง เอาละครับเอาละพ่อแม่พี่น้องเอาละลุ้นครับแล้วครับติดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอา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 
เอารถครับ
สิเป็นไปยังเอา
แม่งเอ้ยมันไปเกี่ยวกองหยาโอ้ย
เอาเอาโอ้ยปลาปลายังครับปลายัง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 โอ้ยปลานิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปนี่ไปนี่
ได้แต้มหนึ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องในสูตรเด็ดสูตรของบ่าวเอ็มครับผม เอาละได้แต้มหนึ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย เขานำไปครับ เขานำไปโอ้ยมัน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 ต่อจนหมดอีหลีตัวนี้ โอ้ยมัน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 ครับมัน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 ครับ โอ้ครับได้แต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้องเฮ้ยสูตรบ่าวเอ็มสุดยอดเลยครับ อืมมีหอด มีหอดเอ็นน้ำหอมมาให้มันกินครับเอ้ยแต้มหนึ่งแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับ